ร้อนใช่ไหม
ด้วยต้มของน้องแซ่แทน
อร่อยไหม
สวัสดีครับวันนี้พามาดูข้าวปุก
ชิบหายแล้ว เราไม่อยากมีส่วนผสมเลย
เข้าไปในนี้แล้ว
น้องชาย อันนี้ใครทำตำนะ
อะไรนะ
แม่ตำ
แม่ปะ
แม่
แม่เขา
แม่ตำปะ
คนดอยเขากินอย่างนี้แหละ
เขาจะต้มไหม
ก็ถ่ายรูปนะดวงอะไรนะ
ผลพลอยได้มีน้ำตา
ไอ้ผู้ลงโลคอมพิวเตอร์ ไม่อนุญาตให้ถ่าย
ดูดูดูแมวดูแมวกิน
โอ้ไม่อนุญาตให้ถ่ายเนี่ยโอ้
ไป เนี่ย ดูแมว
กินดิ
กินเนี่ยนะ
กิน
แมวอ่ะเนี่ย
กินนมเหรอ
เออ
มันหอมไหมมัน
ดูดูดู
ชอบกะทิ
เนี่ย
คือวิธีวิธีทำทำไงเนี่ย
ชอบนม
ไม่รู้
เข้ามาตำ
เอาไปนึ่งข้าว
ก็มา
หุงให้สุกก่อน
เอาข้าวไปนึ่ง
อืมอืม
ใช่
แล้วก็ต้องตำตอนมันร้อนถ้ามันเย็นแล้วมันติด
ใช่
ก็เอางาดางาเอางาใส่
แล้วก็มาปั้นใช่ปะ
แล้วก็จริงๆต้องตากแห้งก่อนเนาะคุณเนาะต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็มาทอดจะกรอบยิ่งกว่านี้ มันจะเป็นชิ้นเป็นอันฮะ
อันนี้อร่อยนะ อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย ชอบ
ไม่คือเราเอาไป
คำว่าคำว่าอืมคำว่าข้าวปุ๊กอ่ะ ตอนพี่อยู่เทอไทยอ่ะเป็นไทยใหญ่อ่ะ
เป็นไง
เขาเอามาย่างไฟแล้วมันจะพองว่ะ
ใช่ ของผมก็ใช่อันนี้แหละ
อันนั้นก็ใช่
อืมอืม
อันนี้ก็ใช่
ใช่ปะ
อืม
มันไม่เชิงว่าย่างอ่ะมันเอาถ่านที่เถ้ามา
ถ้า อืม อืมอืม
ทับถม
มันมันจะมีนี่ใช่ป่ะมันจะมีอันนี้อันนี้คือข้าวกล่ำใช่ไหม
ไม่
อืม
มันมีข้าวข้าวเจ้าเลยไม่ไม่ไม่ข้าว
อืมอืม
ข้าวเหนียวเออ
เหนียวดิ ใช่ไหม
อืม
ข้าวเหนียวเผา
อันนี้อร่อยนะ
ของปากกโยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แบบว่า
ไงอะ
เขาปลูกอ่ะของโม่งก็จะเป็น
เพราะว่าเพราะว่าตอนอยู่เชียงรายนี่พี่กินบ่อยมากเลย
เนี่ยบอกให้นะแม่อยู่อยู่อยู่กรุงเทพหา
ห้าบาทเอง
ห้าบาทมันโคตรแพงเลยแม่
หาหาไม่ไป ไม่ไม่เรา
เอ้า
ไม่เราอยู่นี่
แพงเหรอ
ใช่
เขาว่าถูกอ่ะ
บ้านหนูได้กินฟรีไปบ้านไหนก็
กิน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 ฟรี
อยากกินก็ย่างให้กินชวนที่นี่
ไม่เอาดีๆถ้าเราอยู่นี่หากินไม่ได้นะอยู่กรุงเทพป่ะพี่
ใช่
หาที่ไหนอะ
อ่ะ
เอากระสอบใส่กระสอบมาแล้วก็ตี ถ้าอยากทำได้ใช่ไหมก็เอาโคอ่ะ
อ่ะอันนี้กินเยอะไปละ
ทำในครก
อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยอร่อย
อาจารย์ยัง
อันนี้ทำมาจากถึงบ้านเนาะจากบ้านแล้วก็ แล้วก็มา
อาจารย์ยังรออาจารย์จุดที่หูเลย
เอามาทอดที่กรุงเทพ
ที่หูไม่เราใช้ไปทำตัวไปตอนนี้คือที่โปที่ที่ยาที่ยาได้ของเยอะ
กินง่ายๆวิถีดอย
กูว่าทำแบบนั้นก็ได้อยู่นะแต่มันจะเหนื่อยหน่อยก็ผักกันไงมีหลายคนก็ยินดีกับอีนี่คนนึงอีนี่คนนึง
แค่นี้แหละ
อเมก็
เอาข้าวปุกดอย
ไม่พอกินอ่ะมันน้อยจัง
เฮ้ยไม่พอกิน
อันนี้เหรอมันไม่มีแล้ว
<laughs> มันไม่มีอ่ะ
มันอร่อยอ่ะก็นั่นไง
ทำ
มันเหลือเป็นเศษ
แม่นะทำน้อยเดียว
<laughs>
อะไรนะ
แม่ทำน้อยเดียวพี่บอกให้ทำเยอะ
ข้าวปุกข้าวปุก
ๆว่าเดี๋ยวจะไปทอดให้
บ้านบ้านแล้วมีเวลาทำนะ